คืนอาชีพให้กับนักพากย์โบกี้ไลอ้อนโดนดราม่าพากย์เสียงแอเรียล live action ก็กลายเป็นดราม่าประเด็นร้อนอีกแล้วนะคะกับวงการนักพากย์เมืองไทย เมื่อหลายคนจับตามองหนังของดิสนีย์อย่างหนังเรื่อง The Little Mermaid เวอร์ชัน Live Action ที่ว่าใครเนี่ยจะเป็นคนพากย์เสียงของแอเรียลนั่นเองค่ะ และล่าสุดก็ได้มีการออกมาเฉลยแล้วนะคะ ว่าคนที่ได้รับบทพากย์บทนี้ไปนั่นก็คือนักร้องสาวโบกี้ไลอ้อนซึ่งก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะพอสมควรนะคะ ทั้งฝั่งที่ชอบพร้อมที่จะสนับสนุน และฝั่งที่ไม่ชอบก็ได้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์หนักพอสมควร โดยมีการมองว่าใช้อภิสิทธิ์ชนหรือไม่ในฐานะคนดังจึงได้มาพากย์เสียงในครั้งนี้ และทำไมจึงไม่ใช้นักพากย์เสียงมืออาชีพ แบบนี้ถือว่าแย่งงานนักพากย์หรือไม่ ซึ่งประเด็นนี้เธอก็ได้มีการเปิดเผยว่า ไม่เคยคิดถึงเรื่องประเด็นแย่งงานนักพากย์เลย แต่เข้าใจว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพด้านนี้ แล้วดันรับงานใหญ่ๆ แต่จริงๆเราก็ระมัดระวังมากขึ้น สามารถวิจารณ์ได้กับดราม่า ตอนแรกจะไม่เสียใจ แต่พอได้อ่านทุกอย่างเราเข้าใจเสียงอาจจะไม่เหมาะสม แต่ก็อยากให้ผู้ชมลองดูก่อน ยอมรับว่าก็งงกับดราม่าที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่ง่ายเลยที่จะมาทำตรงนี้ เพราะว่าตัวเราเองก็ผ่านอะไรมาเยอะ บางอย่างมันเป็นสิ่งที่ดี เราก็อยากจะยินดี บางอย่างที่เห็นต่างก็ขอน้อมรับไว้ และก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจรับชม นอกจากเปิดประเด็นดราม่าดังกล่าวแล้วสาวโบกี้ไลอ้อนก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว เรื่องดราม่าพากย์เสียง Ariel Live Action ซึ่งก็ได้มีการบอกว่าดิสนีย์ไม่ใช่โลกของเด็ก แต่เป็นโลกของทุกคนที่มีเจตนาการ ไม่เคยคิดฝันว่าจะได้รับโอกาสนี้เลย เพราะว่าไม่กล้าฝัน ร้องไห้ด้วยความดีใจ ตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าจะได้มีโอกาสไป cast แค่ได้ไป cast เฉยๆก็ใจฟูแล้ว ที่ได้มีโอกาสเข้าไปเหยียบบนจักรวาลของดิสนีย์จนวันที่รู้ผลว่าทางดิสนีย์เลือกโบกี้จริงๆ ก็คือรู้สึกร้องไห้ไม่หยุดแต่ในใจก็เอ๊ะ เราเหมาะสมกับบทนี้จริงๆหรอ การได้มาทำงานพากย์จริงๆ มันยากมากๆเลย ยอมใจพี่ๆนักพากย์มืออาชีพทุกท่านในการแยกประสาทในการพากย์ไทยและอังกฤษ การทำอารมณ์ให้เข้ากับ character และสถานการณ์ที่ตัวละครต้องเจอ รวมถึงปากต้องตรงกับทางสากล ส่วนด้านดนตรีก็คือยากสุดแล้วจริงๆ ไม่สามารถฟังเพลงหรือซ้อมมาจากที่บ้านได้ทั้งนั้น ทุกอย่างต้องทำหน้างานทั้งหมด อ่านโน้ตกันหน้างาน เคาะจังหวะ ไม่สามารถเอาโน้ตกลับบ้านได้ เพราะว่าทุกสิ่งเป็นความลับใช้ range เสียงที่ท้าทายกับชีวิตมาก ร้องโอเปร่าล่าสุดก็คือม หก หรือความทรงจำทฤษฎีดนตรีทั้งหมดที่เคยร่ำเรียนมา และโบกี้เองก็เคยศึกษาสาขา Classical Music และ Musical Theater บอกได้เลยว่ารอบนี้ตั้งใจสุดชีวิตจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกความเห็น โบกี้ได้อ่านแทบจะทั้งหมดและเข้าใจในทุกคนที่เห็นต่างในเรื่องการ cast คนพากย์ในครั้งนี้ โบกี้ขอน้อมรับทั้งหมดด้วยใจเลย ไม่ใช่แค่พวกคุณที่ลุ้นว่าทุกอย่างจะออกมาดีได้หรือไม่ จะเข้ากันกับเสียงสากลได้หรือไม่ เสียงโบจะแหบไปไหม โบกี้ได้อ่านแทบจะทั้งหมดและเข้าใจในทุกคนที่เห็นต่างในเรื่องการ cast คนพากย์ในครั้งนี้ โบขอน้อมรับทั้งหมดไว้ด้วยใจเลย ไม่ใช่แค่พวกคุณที่ลุ้นว่าทุกอย่างจะออกมาดีได้หรือไม่ จะเข้ากันกับเสียงของสากลไหม เสียงโบจะแหบหรือไม่ นี่คือสิ่งที่โบกังวลและปรึกษากับทีมงานดิสนีย์อยู่เสมอตั้งแต่วันแรก ด้วยความที่เป็นแฟนดิสนีย์อย่างสัตย์จริง ถึงโบจะได้รับโอกาสในครั้งนี้จากการ cast แต่สุดท้ายแล้วถ้าโอกาสนั้นๆมันไม่ได้เหมาะสมกับโบเลย โบเชื่อว่าตัวเองก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองได้รับโอกาสนั้นเลยค่ะ แต่ครั้งนี้โบขอน้อมรับโอกาสนี้ไว้ โบเชื่อใจดิสนีย์และทีมงานจริงๆ ว่าได้เลือกในสิ่งที่เหมาะสมแล้ว และวันนี้ดิสนีย์ The Little Mermaid Ariel ร้องและให้เสียงพากย์โดยโบกี้ไลออน งานนี้ก็ต้องมารอรับชมฝีมือการพากย์ของสาวโบกี้ไลออนในเรื่อง The Little Mermaid ที่กำลังจะฉายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้